ซอสแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะลี่จะมาทำซอสสปาเกตตี้นะคะ ก็จะเป็นซอสสปาเกตตี้ใช้เป็นไก่บดนะคะ แช่แข็งนะคะ หรือจะเป็นหมูสับก็ได้นะ วัตถุดิบก็ง่ายๆมากเลย มีแครอทนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ส่วนซอสของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ 3 อย่างนะคะ ปนกันอยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีซอสพิซซ่านะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะคะ ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศเยอะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสพิซซ่ากับซอสพริกอย่างละหน่อย แล้วอันนี้ก็จะเป็นออริกาโน่นะคะ ก็คลุกผสมกันไปได้เลย นี่ อันนี้ก็คือรสชาติตามใจชอบนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไป ลงกระทะกันได้เลย เราจะลงกระทะด้วยตัวนี้ก่อน ใส่หัวหอมนะคะ นี่ผัดกับน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ หรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ เอาให้หอมนะคะ หรือว่าใสๆ ของลี่จะชอบแบบสุกๆเลยอะค่ะ ใส่หมูสับหรือไก่สับลงไปนะคะ ก็ลี่จะให้ไก่สุกก่อนนะแล้วค่อยใส่มะเขือเทศค่ะ เนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ
ต่อไปก็ไปปรุงรสกันค่ะ
ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่แครอทด้วยนะคะ ของลี่ก็จะหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ก็เลยใส่ทีหลัง พอทุกอย่างสุกนิ่มแล้วนะคะ ก็จะใส่ซอสที่เราปรุงเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาชิมรสชาติกันอีกทีนะคะ ว่าอยากจะเพิ่มอะไร จะเป็นเกลือหรือพริกไทยหรือว่าผงปรุงรสค่ะ โอ้โห มันดูดีน่ากินมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติโอเคไหม อร่อย ใช้ได้เลยอะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ลี่จะทานกับเส้นมักกะโรนีนะคะ อยากบอกว่า มันอร่อยมากทุกคน อันนี้เย็นแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราอุ่นไมโครเวฟ ไม่รู้ชามที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กินกับ ซอสแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ อร่อยมาก โรยพริกไทยนิดนึง ต้องโรยพริกไทยด้วย คำโตๆเลย